สวัสดีค่ะ วันนี้ Weekend by Koy นะคะ พาทุกคนมาอยู่ที่ พีพีค่ะ เราพักกันที่ทราย Phi Phi Island นะคะ วันนี้อยากจะบอกว่าเรามากับคลื่นลมเลยจริงๆค่ะ ลมแรงมากเลยนะคะ วันนี้แต่เราจะมาดูกันว่าทรายพีพีมีอะไรบ้าง และเราก็จะไปเดินรอบๆเกาะพีพีกันด้วยนะคะ และตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินนะคะออกจากโรงแรมเพื่อไปยังชุมชนนะคะของพีพีนะคะ โดยเราจะเดินอยู่ประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ น่าจะประมาณสัก สี่ห้า กิโล สี่ กิโลอะไรประมาณนี้ แต่เราก็จะเดินไปนะคะ ตอนนี้ก็คือแบบปาดเหงื่อเบาๆนะคะ ว่าไม่รู้จะเหนื่อยหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูแบบช็อตเส้นทางที่จะเดินนะคะนี่นะคะ คือเส้นทางที่เราจะเดินไปโดยใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาที วันนี้เราก็มีโอกาสมาพักที่ทรายนะคะ แล้วเราก็เลือกที่จะแบบเฮ้ยลองเดินเส้นทางธรรมชาติของพีพีดูซิว่าเป็นยังไง เมื่อกี้เห็นป้าย ห้าสิบเจ็ด นาทีเดิน ถ้า Weekend by Koy ไม่นะคะ ก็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 ตามนั้นแหละค่ะ <laughs> โอ้แม่เจ้าดูเส้นทางเราสิ เขาบอกว่าเส้นทางนี้จะไปทะลุชุมชนของพีพี ลองดูนะ เผื่อเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะ ของทุกคนนะคะ ถ้าใครชอบเดินป่านะ เดินป่า และเราก็ถึงแล้วนะคะ จุด viewpoint นะคะ จุดตรงนั้นคือจุดกึ่งกลางระหว่างเกาะพีพีสองเกาะนะคะ ด้านหน้าด้านหลังที่เขาเรียกกันนะคะ แล้วก็นี่ก็คือวิวของเกาะพีพีค่ะ แล้วก็จุดต่อไปของเราก็คือชุมชนนะคะ ชุมชนของของเกาะพีพีนะคะ เรายังต้องเดินกันต่อนะคะ แต่อยากจะเก็บบรรยากาศนี้ให้เพื่อนๆนะคะ ได้ดูนะคะ วิวสวยมากจริงๆค่ะ จากจุดตรงนี้คือจุดขึ้นและลงเรือของเกาะพีพีอะค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับโรงแรมกันนะคะ ค่าบริการเรือหางยาวจากจุดพีพีไปถึงโรงแรมนะคะทราย หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทค่ะสำหรับสองคนเท่านั้นด้วย เราถึงแล้วนะคะที่พักของเรานะคะ เมื่อเช้าเราเดินจากจุดนี้ไปนะคะ ตอนนี้เราถึงทรายเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และเราก็กลับมากับทางเรือนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตาม Weekend by Koy นะคะ แล้วก็จะเจอกันใหม่นะคะทริปหน้าว่าจะไปไหนอะไรยังไง ติดฝากติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe Weekend by Koy ด้วยนะคะ ทั้งช่องทาง YouTube และช่องทาง Facebook Weekend by Koy นะคะ เดี๋ยวลงเรือก่อนค่ะ